Mercedes-Benz E-Class ครับ เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าด้วย Rare Item นะครับ เป็นรหัสที่เรียกว่าหากันให้ทั่วเลยนะครับ คันนี้ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง Facelift ที่เป็นรหัส E สองสองศูนย์ D CDI นะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ใครสนใจกำลังตามหาอยู่มาดูกันเลยครับ ข้างๆผมเป็น E สองสองศูนย์ CDI นะครับ เครื่องยนต์ของเขาเป็นดีเซลขนาด สองจุดสอง ลิตรนะครับ คันนี้เป็นดีเซลแล้วก็มาด้วยชุดแต่ง AMG รอบคันเลยนะครับ เป็นออปชั่น AMG นั่นเอง รถสีดำเดิมโรงงานครับ มีเซ็นเซอร์กะระยะให้ในส่วนของกันชนด้านหน้านะครับ ลิ้นข้างล่างสวยมากนะครับ ลืมบอกไปตัวรถปี สองพันสิบสาม นะครับ ตัวระบบไฟหน้าของเขานะครับ มีไฟ daytime ให้นะครับ ไฟทุกอย่างเป็นระบบ แอล อี ดี หมดนะครับ ก็เป็น แอล อี ดี Intelligent Light System ของ Mercedes นะครับ โลโก้ฝังอยู่ตรงกลางนะครับ กระจังหน้าสวยนะครับ ตัวขอบโครเมียมต่างๆเนี่ยยังคงสมบูรณ์อยู่เลยนะครับ อ่ะ มาดูทางด้านข้างนะครับ AMG นะครับ ชุดแต่งต้องมาพร้อมกับตัวล้อ AMG ด้วยนะครับ เป็นล้อ Double Spoke ลักษณะ ห้า ก้านนะครับ ก็เป็นล้อ AMG นะครับ รัดด้วยยางมิชลินนะครับ ตัวล้อขอบ สิบแปด นะครับ ตัวยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็หายห่วงเลยนะครับ save ไปหลายหมื่นบาทเลยสำหรับตัวยางนะครับ ซื้อไปไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ใช้ยางปีใหม่นะครับ มิชลินยาวๆเลยนะฮะ อ่ะ กระจกมองข้างนะครับ เป็นแบบ V-shape นะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี ในตัวพับได้กางได้ปกตินะครับ ขอบโครเมียมนะครับ ตัดในส่วนของรอบคันตรงนี้นะครับ ตัวกระจกของเขานะครับ ก็ทำให้รถดูมีความหรูหราพรีเมียมมากขึ้น รวมถึงออปชั่นตัวนี้ด้วยหลังคาแก้วพาโนรามิกนะครับ ก็เป็นหลังคาแก้วบานใหญ่เลยนะครับ เป็นรถสไตล์ซีดานแบบ สี่ ประตูนะครับ E-Class นะครับ นั่งหน้านั่งหลัง เรียกว่ารุ่นนี้นะครับ นั่งสบายทุกตำแหน่งเลยในตัวรถนะครับ ไฟท้าย สอง ก้อนครับ แอล อี ดี นะครับ ไม่มีรอยแตกนะครับ แมลงเข้านะครับ ตัวน้ำเข้าไม่มีนะครับ โลโก้ E สองสองศูนย์ D CDI อยู่ทางขวาครับ โลโก้ Mercedes มือเปิดแบบยาวครับ คิ้วโครเมียมทุกอย่างนะครับ แล้วก็กันชนท้ายเนี่ยมีกันชนท้ายแบบ AMG นะครับ เซ็นเซอร์กระยะให้มีหมดนะครับ กล้องถอยก็มีนะฮะ อ่ะ ฝาท้ายกันบ้าง ฝาท้าย E สองสองศูนย์ D W สองหนึ่งสอง รุ่นนี้ยังไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ ไม่มีไฟฟ้านะครับ แต่เมื่อกี้ผมแค่หนีบธรรมดานะครับ ตัวโช้คเขาก็ทำงานเลื่อนขึ้นให้ นะฮะอ้าวด้านล่างนะครับล้ออะไหล่ยางอะไหล่แม่แรงเครื่องไม้เครื่องมือแบตเตอรี่ลูกเล็กลูกที่สองที่อยู่ด้านหลังนะครับยังคงสวยนะครับแล้วก็ตัวบอดี้นะครับดูก่อนนะโอเคนะครับก็ไม่มีแปะไม่มีชนหลังมานะครับตรงสามเหลี่ยมต่างๆนะครับช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับก็มีมาให้นะครับตัวเบาะท้ายพับไม่ได้นะครับอ่ะไปดูออปชั่นภายในกันต่อดีกว่าครับ ภายในของ สองหนึ่งสอง ดีเซลครับเรียกว่าแปลกตากว่า สองหนึ่งสอง ตัวที่เป็นเบนซินนะครับถึงจะเป็น AMG เหมือนกันแต่ภายในของตัวดีเซลเนี่ยเรียกว่าสวยหรูเลยนะครับตัวเบาะเองเป็นสีเบจสีครีมตัดด้วยลายไม้นะครับชอบมากลายไม้ดูคลาสสิกมากๆนะครับอ่ะกุญแจน้ำเต้าครับแบบเสียบบิดนะครับคันนี้นะครับ โอเคนะครับอ้าวเลขไมล์มาดูก่อนเลยครับเลขไมล์อย่างแรกนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย กว่ากิโลเมตรนะครับสำหรับปี สองพันสิบสาม นะคันนี้นะครับ ตัวเบาะไฟฟ้าอยู่แล้วพร้อม memory สามจุดครับมีปุ่มถลอกบ้างล็อกรถปลดล็อกนะครับปุ่มนะครับเปิดกระจกออโต้ทั้งสี่บานต่างๆนะครับใช้งานได้เป็นปกตินะครับอ่า หน้าหลังซ้ายขวานะครับแต่ว่าตัวปุ่มอาจจะมีถลอกบ้างเดี๋ยวเราเก็บงานให้ระบบไฟหน้าออโต้ให้เรียบร้อยนะครับตัวพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย multifunction มี paddle shift มาให้นะครับสามารถ change เกียร์ได้หลังพวงมาลัยนะครับแล้วก็ก้านเกียร์นะครับจะมาอยู่ทางด้านขวามือนะครับแล้วก็ก้านไฟเลี้ยวปัดน้ำฝนต่างๆอยู่ด้านซ้าย cruise control มีมาให้ปรับองศาพวงมาลัยใช้ได้เป็นปกตินะครับขึ้นลงเข้าออกแบบไฟฟ้านะฮะอ่ะมาดูกันต่อในส่วนของจอกลางของเขานะครับจอมัลติมีเดียมัลติมีเดียก็เล่นได้ไม่ว่าจะเป็นวิทยุ disc นะครับ memory card music register นะครับ ยู เอส บี เล่นได้ Media Interface นะครับ Bluetooth นะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธเปิดจากโทรศัพท์เราได้เลยนะครับรวมถึง เอ ยู เอ็กซ์ ด้วยนะครับ ซี ดี ดี วี ดี เล่นได้นะเล่นได้ถึง ดี วี ดี ด้วยนะครับอ่ะช่องแอร์นะครับลักษณะสี่เหลี่ยมคางหมูตรงกลางนะครับสี่ช่องนะครับแล้วก็นาฬิกากลางเพิ่มความสวยหรูสำหรับ Mercedes คันนี้มากๆนะครับหน้าปัดวิทยุนะครับก็สวยเลยสัญลักษณ์มีตรงกลางถลอกนิดเดียวนะครับอ้าวอีกหนึ่งออปชันออปชันเบาะอุ่นนะครับขวาซ้ายมีมาให้ park sensor ต่างๆโหมด Eco ในการขับขี่ประหยัดน้ำมันนะครับตัวแอร์นะครับก็ Dual Climate นะครับอิสระทั้งขวาและซ้ายนะครับแยกองศากันไปได้เลยนะครับแรงพัดลมใช้ด้วยกันนะครับด้านล่างต่อเนื่องมา power outlet สิบสอง โวลต์นะครับแล้วก็ที่วางแก้วสองใบนะครับโหมดการขับขี่อยู่ตรงกลางกระเถิบขึ้นมานิดนึงสามโหมดนะครับ Eco Sport แล้วก็ Manual นะครับก็ Manual ใช้ในส่วนของ Paddle Shift ในการ change เกียร์อ่ะปุ่ม scroll ต่างๆ เมาส์ตรงกลางหมุนได้ซ้ายขวาเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเลื่อนบนเลื่อนล่างใช้งานได้ปกตินะครับเก๊ะกลางเปิดมาแล้วมี ยู เอส บี หนึ่งช่องนะครับแล้วก็สามารถเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับต่อเนื่องทดสอบในส่วนของออปชันหลังคาแก้วพาโนโอเคระบบไฟฟ้านะครับก็ ทำงานเนิบๆแบบนี้แหละครับ Mercedes-Benz นะครับตามความหรูหรานะครับนี่ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับแต่ว่าน้ำไม่รั่วไม่ซึมนะครับอ่ะตัวยางต่างๆยังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสวยงามอยู่ นะครับเนี่ยตัวม่านเรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองไปนั่งด้านหลังดูครับว่า E-Class เหลือพื้นที่เยอะน้อยขนาดไหนตามมาดูครับด้านหลังนะครับก็พื้นที่ค่อนข้างที่จะเหลือเลยนะครับด้านบนนะครับตัวหัวเข่าเองต่างๆนะครับก็นั่งสบายมากๆด้วยสีเบาะของเขาที่เป็นสีเบจออกเป็นสีครีมๆแบบนี้นะครับทำให้ตัวรถดูกว้างขวางมากขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็ดูน่านั่งสะอาดตามากขึ้นนะครับมีช่องแอร์ให้สองช่องนะครับด้านหลัง Power Outlet มีให้หนึ่งช่องนะครับแล้วก็แผงประตูต่างๆมีลายมงลายไม้มือเปิดเป็นแบบโครเมียมหมดนะครับด้านหลังนะครับตรงนี้ ไม่มีม่านมาให้นะครับ ม่านหลังไฟฟ้าก็ไม่มีมาให้นะครับสำหรับ E สอง สอง ศูนย์ D คันนี้ครับอันนี้เป็นออปชั่นภายนอกและก็ภายในนะครับต่อไปไปดูห้องเครื่องกันครับ เครื่องยนต์ของ ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สอง E สอง สอง ศูนย์ CDI คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับแบบดีเซลเทอร์โบขนาด สองจุดสอง ลิตรนั่นเองนะครับก็เครื่องยนต์นะครับทำงานตามสเต็ปของเครื่องยนต์ดีเซลครับมีเสียงการทำงานของเครื่องยนต์เนี่ยเป็นปกติอยู่แล้วนะครับใครจะให้เบาแบบเบนซินไม่มีทางนะครับไม่มีทางเป็นเครื่องยนต์การทำงานแบบนี้แต่ถ้าวิ่งไปแล้วนะครับเดี๋ยวเครื่องก็จะเงียบเองนะครับเป็นปกตินะครับก็เครื่องแห้งๆนะนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับตัวขอบยางต่างๆนะครับรอบเครื่องนะครับสวยอยู่เลยนะครับเนี่ย ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะครับตัวท่อต่างๆที่เป็นพลาสติกนะครับไม่กรอบไม่แตกนะนะครับเหมือนเดิมปกติอยู่นะครับเนี่ยคิ้วขอบยางต่างๆนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวรถเรารับประกันโครงสร้างนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับตัวนะครับ น็อตแก้มข้างขวามือซ้ายมือนะครับรวมถึงน็อตฝากระโปรงเดิมนะครับแผ่นกรองความร้อนเนี่ยเดิมหมดเลยนะครับเม็ดอาร์คด้านหน้านะครับฝากระโปรงนะครับ ถ้าชนมาไม่มีทางสภาพคืนมาเป็นแบบนี้แน่นอนนะครับรอยพับต่างๆนะครับค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับเรามี warranty ให้อยู่แล้วนะครับดูแลเครื่องเกียร์กล่องส่วนควบนะครับหนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรแถมไปให้กับลูกค้าของ AB Premium ครับ Mercedes-Benz E สอง สอง ศูนย์ CDI นะครับตัวรถปี สองพันสิบสาม นะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นออปชั่น AMG เดิมโรงงานนะครับราคานะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นกับ เก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นกับ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับใครที่กำลังตามหา ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สอง ที่เป็นดีเซลนะครับวันนี้ AB Premium มีมาแล้วนะครับและที่สำคัญคันนี้นะครับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับผู้ที่มีเครดิตดีนะครับไม่ติดประวัติแบ็คลิสต์บูโรนะครับก็สามารถรับดอกเบี้ยพิเศษได้นะครับออกเงินศูนย์บาทนะครับสามารถดันไปได้เลยนะครับสำหรับ AB Premium ใครที่สนใจนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า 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 นะครับ ศูนย์ เก้าห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า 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 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องของ Channel AB Premium YouTube Facebook รวมถึง TikTok ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.